โอเคครับก็สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เราอยู่เกม Valorant ครับไปกันดีกว่าครับ
ขี้โม้ไอ้เหี้ย
มาดูกับอ้วน
ไม่มีไม่มีไม่มี เอ้ยใจเย็นใจเย็นครับตัวหลอก
เม็ดแรกไม่โดนครับอ้วน
ไอ้โบมมายังโบม
กำลังเข้า โอ้ย
เอาอยู่
มานะกำลังมากำลังมา
เออจะตายแล้วครับอ้วน เออเชลิฟยังไม่ได้เลยไอ้อ้วน
ไม่มาแล้วครับอ้วน
เอาไอ้อ้วน
เข้าเลยครับอ้วนเข้าเลยครับ
ไม่แบ่งกันยิงเลยอ้วน
Spike a terra in B.
โอ้ เลือดเหลือ10 โอ้
Manca un solo nemico.
โอ้
เอาเจ็บเอ้ากูไม่ได้สัก
สวยแจ่ม
อ้วน
คิวเลยอ้วน อ้วนเอ๋ย
ไอ้อ้วน
Via, via, via!
อ้วน300 บาทอ้วน
อ้วน
แฮชแท็กคลิปนี้พูดครับอ้วนทั้งวันทั้งคลิป
Nemico
ไปครับอ้วน เอาเจ็บครับอ้วนไม่มีใครเทรดเลยครับอ้วน
เรียกเชลีไปเนี่ย
ครับผม
โอม
เอานี่ครับ ยิงครับช่วยกันเทรดครับไม่เบ็ดครับสวยครับ
โอ้ นอ2-1มึงต้องไหว
Gabbia attivata.
2-1 เบสิก
Gabbia attivata.
พื้นฐาน
อยู่ไหนอ่ะ รู้ปะ
ไม่รู้ครับผม เห็นไหมครับข้างหน้าครับอะไรครับเนี่ยเนมอะไรครับ
มันแบบ เป้าอยู่ที่หัวไม่ใช่แต่ถ้ามันยิงมันไม่ตายวะไอ้เหี้ย นี่หนังควายเลยเหี้ย
เอ้าเชี่ยเผลอกดเอ้า เอากูเผลอกด <laughs> เฮ้ยเอามาเนมตังกูเพื่อน
ขอบคุณมากชิว ตาม ให้เหี้ยให้แล้วไอ้เหี้ย
เอามาเอามาตังกู นี่กูเผลอกดผิดไอ้เหี้ย
นี่แล้วมันไม่มีใครเปิดสายให้กูอ่ะไอ้เหี้ยกูเสียใจว่ะ
นี่ไม่แตกว่าว
นั่นเอ้ยตามมันดี เข้าไปดีเข้าไปเลย
So esattamente dove siete.
ฮะ
Ultimo giocatore rimasto.
ไซเฟอร์ 111
Blocco la visione.
ชิว เซฟไปไอ้เหี้ย
Off save off save off save off ไป
ออฟมาตาหน้ากูเล่นออฟเองไอ้เหี้ย
โอ
ไอ้เออ
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
้ย หวานเจี๊ยบ
ชิวออฟมากูเล่นเองเอาไปนอกกูไปไอ้เหี้ย
เชี่ยวอะไร ไปเอาไปเอาไปอยากเล่นก็เล่นไปไปไปเอาไปน้องมา
เหี้ยเดี๋ยวกูเล่นเอง
นี่
I don't care
ใจเย็น
โอ้ยแล้วบังกูทำเหี้ยอะไรแล้ว
Controllo più avanti.
พ่อมึงตายบังทำเหี้ยอะไรอ่ะ
Dove si nasconde?
ไม่มีใครมา
หัวแตกเพื่อน
เหี้ยทำมิ่งจัดสัตว์
Ricarico.
เขาได้แล้ว
ปัญญาอ่อนจัดอ่ะ
ตายเพื่อน
อมโดนโดนโดนช่วยโดนช่วยโดนได้ช่วยโดนได้
อ้าวแดดไม่ทันนี่
แอบให้โดนเออนั่นแหละ
น่ามีซีทีตรงนั้นแหละ
ออกโดนเลยออกโดนเลย
เออเห็นแล้ว เสร็จ
ซ้ายออกมา
22 22 22
เอ้า
Qui.
นิก้าเอ้ยนิก้าอยู่ไหนวะ
ไม่น่าเดิน ลองแฟง
ตั้งแต่นิก้า
โอเคโอเคโอเคอยู่ในไซส์อยู่ในไซส์อยู่ในไซส์ตรงตัวเลย
Manca un solo nemico.
มี mark spike ไว้ ถอยเลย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 
นี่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 
ตายแล้ว
เหี้ย
ไอ้จอน
เหี้ยเดี๋ยวกูพีเองชัวร์สัตว์เดี๋ยวกูพีเอง
เนี่ยคงไม่รอ
เดี๋ยวกูพีเองเข้าใจคำว่ากูพีเองไหม
เฮ้ยไม่ต้องเสือกไม่ต้องเสือกไม่ต้องเสือก
เสือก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 
เขาเรียกว่าการซ้อนกัน
อืม อะไรเหี้ย
เออ
ชูบายให้
ปิงไอ้เหี้ยปิงโอ้
ไปไม่เห็นโดนเลยไอ้เหี้ย
โอ้ปิงไอ้สัตว์ พ่อมึงตาย
เออออกจากสโมองก็ได้กูติดสโมองอยู่
ไอ้เหี้ยปิงแม่งอ้วนจัด
Manca un solo nemico.
แค่นั้นก็โหดจังอ่ะไอ้เหี้ย
I don't care.
สวย
เจอไปเลยกูยืนให้
เอ้า120
ทำไม่ดี
เออเศษ120นะ
เรียนสโมกขอโทษ
อุ้ยหลังเหี้ย
กูไม่เช็คหลังนะ มันไม่เช็คมุมไว้โอม
Cavo distrutto.
โอมีแล้วโอมีตลอดไอ้เหี้ย
เอาก็มันไม่เช็คจริงๆเมื่อกี้
กูขอโทษได้ไหมล่ะครับ
ทำไร
Rivelo l'area.
เฮ้ยมันปิดว่ะ
เข้าเลยเหรอ
La mia ultima è pronta.
โอ้โหยิงโดนกู
ขอโทษครับ
Toglietevi, ho vinto! Ricarico.
มันสนเจินมันสนเจินมันสนเจิน
Basta scherzare! Ora muori! Nemico avvistato in
เนี่ย
เอ้าเฮ้ยเอ้ยชัดทั้งสองพอดี ไป
เข้าจนกว่าจะแพ้อะ
เวอร์
ก็จะเข้า
นี่คือเทคนิคอ่ะ
อ๋อไอ้เหี้ยมันก็เข้าบียาวเลยดิไอ้เหี้ยพวกเนี้ย
อ้าว
อ๋อคือจะไม่แพ้เลยเว้ย คือเรามึงจะไม่แพ้เลยเว้ย
เฮ้ยเนมบายสวย แต่กูยิงไม่โดนเนมสวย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 
โล 140 จะไม่นิด
มาเก็ตมาเก็ต
Manca un solo nemico.
ไป
Eccoti lì, infame che non sei.
เอากูตายได้ไงเนี่ย
เฮ้ยยิงเสร็จแบบไม่โดนเลยอ่ะไอ้เหี้ยโคตรทุเรศอ่ะ
Vieni qui.
เริ่ม แต่เฟิร์มันออกมาเนี่ยไอ้เหี้ยทำไมมันไม่ตั้งแท็บเลยวะ
อ๋อแล้วบางที
อ้าวไอ้เหี้ยกำลังจะโดนเช็คเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยกูค้าง
อุ้ยไอ้เหี้ยมาเชล ในซีทีมีฮาร์เบอร์แล้วก็ใครไม่รู้หลายตัวอยู่
แค่บ่ายสองเหี้ยไม่สโมกเลย
เฮ้ยมาย่อย
Peccato. Qui.
Manca un solo nemico.
อุ้ย
มันอยู่แถวเนี้ยมันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้
Più avanti.
นี่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่นี่ เชี่ยเฮ้ยเก็บออฟดิเก็บออฟดิเก็บออฟดิโอ้มเก็บออฟไป
ขอได้ปะ
เฮ้ยโดราเอมี่เหี้ยชื่อเฟนิกซ์เหี้ยโดราเอมี่
โอ้โห
เอาโดนโดราเอมี่ยิงเหรอ
La cucina di squadra.
นี่ไงเจอโดราเอมอนกู
Erano ciechi.
โอ้ยยิงรอดฝั่งขาวว่าแต่ฟัก
เอาไปดิ
Dove si nascondono tutti? Nemico eliminato.
Manca un solo nemico.
มิดมิด
เดินเลิกไปแล้วอ่ะ
Perfetto.
สวย
Li abbiamo schiacciati.
เอาแม่งตาย
พี่แก
Basta scherzare!
แกท้อ แล้วมากไอ้เหี้ยยิงจนท้อเลยไอ้เหี้ย
Ora muori!
Ciao, ultima pronta.
เออ
อุ้ยเหี้ยโดน
ไป
รู้เรื่องเลยไอ้เหี้ย
อ๋อน้ำตายได้ไงโอ้โห
So esattamente dove siete.
กูเดินตัดแล้ว จะเข้ามิดจะเข้ามิดจะเข้ามิด
Guaritrice a terra.
จะเข้ามิดจะเข้ามิด
เปิดให้ที่
Guardate qua! Blocco la visione.
ที่ไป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 
เอ้า
เป็นบายบายซีบายบายซีบาย
เหี้ยเราสุดท้ายร้าย เสมอ
Bel lavoro, non facciamo errori.
อะไร ครับเนี่ย
ทำไมเราไม่ลองสร้างดิสอยู่วะเหี้ย รู้สึกว่าดิสมันง่ายกว่า สโมองไม่ถึง
<laughs> ตายโชว์เลย
นี่ไงประมาทไงเราประมาทอ่ะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามกลางอย่างเงี้ย
วิ่งเลิกอะไม่มีหรอกเดินเลิกอะมีแต่วิ่งเลิกเท่านั้น
อ๋อยัดแม่ไอ้
Spike a terra in B.
เหี้ยตอนแถบโดนไม่ยิงกันแล้ว โอ้เดินยิงโอ้โหไอ้เหี้ยเพื่อนหนักแล้ว ตายเลยเอาตายเลยตาย
ไม่เป็นไรหรอก
Ultimo giocatore rimasto.
เอา เชี่ยเข้าหัวกู
ปิดประตูด้วย
ใครปิดกูไม่เคยปิดประตูไอ้เหี้ย
เนมาเน่ามา
ถ้ากูไม่ให้อะ
เปิดรับการเข้าหลังนี่เหี้ย
ไอชิวถ้ากูไม่ให้มันด้อมมึงอ่ะ
เกมนี้ก็แพ้ไป
<laughs>
เอ้า
เกมนี้แพ้ไปว่ะ
ไม่กลัวไม่มีตังค์เหรอเอาชิบหายแล้วไม่ทัน
ไม่เป็นไรเล่นไปไอ้เหี้ย
มาแล้วพวกแม่งมาแล้ว ทีนี้แหละเฮียถ้าแม่งเปิดเขตนะเฮีย
มันก็แต่บีแน่เลย
ร้องอ่ะ มาละนี่วอลฮาร์เบอร์มาละ ยิงดิยิงมันดิเออ ปืนไม่ยิงเลยเวน
แค่นี้ก็ชนะอะไรไอ้เหี้ย
ไม่มากินมันกลางโดมไงมากินมันกลางโดม
Ricarico.
สัตว์
สัตว์เดี๋ยวมึงดูกูยัดแค่
Spike in B. La caccia ha inizio.
สไปดาวสไปมันดาวสไปมันดาว
ร้อยยี่
ไม่ต้องพลิกไม่ต้องพลิกใครพลิกพ่อตาย
Ricarico.
โอ้ยเหี้ยคิดหนักเลยทีนี้
โอเค <laughs>
Ricarico.
ไอ้อะไรน่าร้อยยี่นะแล้วมันหิวไปแล้วด้วยไม่มีติ
มันฮิวไอ้เหี้ยเรียบร้อย
โอ้ย
Ultimo giocatore rimasto.
รอนะรอนะรอยิงนะรอยิงนะ รอยิงเลยนะ มาดิสัตว์
เฮ้ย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 รักน้องรามเขาจัดจังหวะนี้รักน้องรามว่าไง
เฮ้ย โอ้โหเยอะ
อย่ามั่ว
เหี้ยไม่ rotate
Manca un solo nemico.
อะไรทุลังก่อน
นี่ไงควายไม่ rotate หรอก
ดูมิ
นี่ไงเออ
นี่งอกอะไรทุลังงอก
อย่ามั่ว
อ๋อตายเด้
มั่วจ้า
เหี้ยไม่ rotate หรอเหี้ยมันโดนกูยูมไปดิเหี้ย
โอเคได้แวนดอลแล้ว
เอ็มไปเน่าหน่อย
แต่ละเลน่ากูอะเลน่ากูยิงไป3 เม็ดเนี่ย
ทีนี้เรานี้ต้องเป็นเราสุดท้ายไอ้น้อง
30 เนี่ยเหี้ย เราสุดท้ายไร้เสมออะ
เฮ้ยมึงเก่า
ไม่มีหรอกไอ้เหี้ย มีแต่เราสุดท้ายง่ายเสมอ
เออ
ยังมาอีกเหรอวะ
คือมึงไม่คิดจะเข้าไซส์อื่นหรือไงวะเนี่ย
มันเรียกมันต้องเรียนแบบอะไรอ่ะ
ไอโอมไปรอเออโอมรอตรงนั้นแหละรอตรงนั้นแหละโอมเดี๋ยวกูอยู่ฝั่งนี้ ถ้าติดแท็บปุ๊บสเปรย์ไปเลยนะ
มาเปย์อยู่แล้วระดับกู
อ๋อกูรู้แล้วมันให้ฮาร์เบอร์ส่งฮาร์เบอร์มาก่อนไอ้เหี้ย แม่งส่งฮาร์เบอร์มาทำแถบไอ้สัตว์
Spike piazzato.
สวย
Manca un solo nemico.
ส่งหาไปห้องน้ำ
อยู่นี่อยู่นี่เอาดิลงมาดิลงมาดิเออ
สวยสวย
บอกแล้วเราสุดท้ายง่ายเสมอ
โอ้
เออ
ก็เลื้อนใส่เลย
Vittoria dei difensori.